สวัสดีครับ ผมก็เพิ่งสังเกตนะ เวลาหุงข้าวเนี่ยมันเดือดเดือดปุ๊บทำไมตรงเนี้ย มันเปียกน้ำตรงเนี้ยบริเวณนี้จะเปียกเปียกแฉะก็เลยเอาผ้ามารอง แล้วไอ้ตรงเนี้ย พอเปิดดู มันเป็นอย่างเงี้ย ค่อยแงะออกมา โอ้ยมันมีน้ำอยู่เห็นไหมเนี่ย มันมีน้ำอยู่ เอาไว้ที่ก่อน มันมีน้ำอยู่ในนี้ มันก็เลยเปียก ฉะนั้นก่อนที่จะหุงข้าวเอาน้ำตรงนี้ไปเททิ้ง พอหุงเสร็จพอหุงมันเดือดเสร็จเรียบร้อยข้าวอุ่นพร้อมกินแล้วพอกินหมดหม้อหม้อไปล้างอันนี้ก็เอาไปเททิ้งก่อนที่จะหุงใหม่ ช่วยให้น้ำตรงนี้ไม่ไหลเลอะออกมานะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูกัน ครับก็ ข้าวสอง กระป๋องนะครับ ก็เติมน้ำบางคนเนี่ยก็ใช้นิ้วจุ่มวัดปริมาณ บางคนก็จะแล้วแต่ แต่จริงๆแล้วหม้อข้าวเนี่ยมันจะมีขีดบอก นี่นะครับขีด จะมีขีดบอกปริมาณข้าวแล้วก็น้ำอยู่ก็ดูว่าแต่ละช่องนั้นมันห่างกันขนาดไหน ก็กะเอา กะดูกะว่าช่องนั้นกว้างกว้างขนาดไหนก็กะเอา แต่โบราณเขาก็ว่าจุ่มไปในนี้ประมาณข้อนิ้ว ข้อนิ้วมือนะครับ บางคนบางโบราณก็ว่าบางคนก็ไม่รู้จุ่มที่ปลายข้าว แล้วก็ใส่ข้าวมาจากปลายข้าวเอาน้ำมาถึงข้อนิ้ว มันก็เลยข้าวแฉะ มันก็เลยแฉะจึงจุ่มไปกดถึงก้นหม้อเลยอะแล้วก็อยู่ที่พอดีข้อนิ้ว น้ำจะพอดี ตรงนี้ก็อยู่กับ ดูว่าข้าวใหม่ข้าวเก่าด้วยนะครับ จะได้ไม่แฉะนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่หม้อครับ นี่นะครับเวลาข้าวมันเดือดนะครับ มันจะอยู่ในนี้ น้ำตรงนี้จะมีไหลเป็นไอน้ำจะเกาะเนี่ยนี่มันแล้วมันก็จะไหลไหลปุ๊บก็ลงไปในกล่องข้างๆนี้มันก็ลงไปที่กล่องนี้ มันก็ลงมาขังกล่องนี้ มันก็จะเต็มพอเราเปิด แล้วพอเราจะหุงใหม่เฮ้ยมันก็ไหลล้นลงมามันก็เลยล้น ถ้าเราเททุกครั้งที่หุงข้าวใหม่ ตรงนี้ก็จะไม่ไหล มันก็จะไม่เปียกอีก ครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับสวัสดีครับผม